สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวดำเปียกมะพร้าวอ่อนกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ก็จะมีข้าวเหนียวดำค่ะ สามร้อยกรัม น้ำเปล่า เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนื้อมะพร้าวอ่อนยายใช้แบบนี้ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของฟิลิปปินส์นะคะ อันนี้มาคาปูโนะค่ะ เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อน กะทิหนึ่งกระป๋องค่ะ สี่ร้อยมิลลิลิตร เผือกค่ะ ยายใช้เผือกแช่แข็งนะคะ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เผือกนี้แล้วแต่เราจะเอามากน้อยแค่ไหนนะคะ ยายชอบ ยายชอบเผือกมากก็เลยจะใส่เยอะหน่อยค่ะ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ก่อนอื่นเราจะเอาข้าวเหนียวไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็แช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ เผือกเราก็จะหั่นเต๋าค่ะ สักประมาณหนึ่งเซนค่ะ หั่นได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปนึ่งให้สุกค่ะ น่าจะสักประมาณห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าสุกหรือยัง ห้านาทีค่ะ สุกแล้วค่ะ พอดีเลยค่ะ ปิดไฟได้เลยจ้า สุกกำลังดีเลยค่ะ ไม่เละเกินเนาะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำข้าวเหนียวต่อค่ะ
ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ค้างคืนนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วนำไปต้มกับน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ต้มไปก่อนครึ่งชั่วโมง ตอนนี้จะยังไม่ใส่อะไรค่ะ
สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วค่ะ น้ำก็งวดแล้วเนาะ ข้าวเราก็สุกแล้วค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลค่ะ
พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ มะพร้าวอ่อนในขวดนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้มาค่ะ อันนี้จะหวานนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเผือกที่เรานึ่งสุกแล้วค่ะ เผือกนี่เราจะใส่มากใส่น้อยก็ตามแต่เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ พอเดือดอีกทีก็ปิดไฟได้ค่ะ สุดท้ายโรยเกลือนิดนึงค่ะ ไม่เยอะค่ะ หน่อยเดียวค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ หม้อใหญ่ๆเลยจ้า ใครจะกิน กินยังไงจะเหลือ ตักเสิร์ฟเลยจ้า ข้าวเหนียวดำเปียกมะพร้าวอ่อนค่ะ ราดข้างบนด้วยน้ำกะทิจ้า มาค่ะเพื่อนๆแซ่บๆด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ